พนมมือนะครับพระเดชพระคุณหลวงปู่จะให้พรนะครับ
เป็นปรากฏการณ์นะครับไลฟ์สดนี้คนดู 7,000 กว่าคน
มีอย่างไปเก็บเห็ดผอหรือก็ เห็ดผอกำลังเกิด ถูกก็ใกล้วันที่หนึ่ง คือแค่ศูนย์ศูนย์หกเก้า
สาธุ
สาธุ
นี่แหละคือสัจธรรมแท้จริงพี่น้องครับผู้ใดอยากถือเลขให้ซื้อ00ฮอด99เด้อ ถูกแน่นอน
บ่ถือตัวได้กับตัวนึงนะ
เมื่อกี้หลวงปู่ท่านบอกว่าช่วงนี้เห็ดเผาะออกเยอะนะครับให้เอามาไหว้พญานาคดำนะครับผม
พญานาคกินเห็ดเพาะไปบ้าง
แม่มันเป็นนาคภูเขาตัวครับหลวงปู่ว่าเพื่อนผู้ก็ไม่ยังกินไม่ได้เห็ดเห็ดยังนะครับเห็ดเผาะว่าแต่แกงมาพร้อมก็ดี สามมือไม่ดีแต่กินบ้างอัน10 ถ้วยแล้วครับผม ครับผม มุกผมไปเสียสังเอาก็ได้กินครับ ครับผม หลวงปู่ว่าสิมีแต่เงินลังเขาซะ
สาธุ
หลวงปู่ว่าไหวนาคดำเนี่ยไปไหวนาคขาวพร้อม นะครับ นาคขาวอยู่สามมุมขององค์พระธาตุนั่นแหละครับ นะครับ ผ้าสีขาวเนี่ยจะมีเป็นเงินลังเขาเมื่อก่อนเป็นสีทองนะครับปู่สั่งเปลี่ยนสีให้เป็นสีขาว
เห็ดเพาะดำไปขอนาคดำแต่ขันอยากให้เงินลังเขาให้ไปไหว้นาคขาว